วันนี้ก็มีอาหาร ในหนึ่งชุดนี่ก็จะมีหลายอย่างมีทั้งนมขนมปังน้ำดื่มแล้วก็อาหารสดบ้าง อาหารแห้งบ้างนะอันนี้ก็จะมีข้าวกล่องด้วยนะหลายอย่างนะอันนี้ ตอนนี้ก็นำช่วยกันขนขึ้นไปบรรจุไว้ บนรถ ก็เดินทางออกจากวัดเจ้าเจ็ดใน ซึ่งจะได้นำเอาสิ่งของ ที่ขึ้นรถเมื่อกี้นี้ออกไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ อยู่ที่บริเวณท้องถนนต่างๆได้เมื่อกี้ยายเข็นรถไปไหนอะ
เอาของเก่ามาขาย
อ๋อของเก่าคือขยะเหรอ
จ้ะ
เก็บขยะมาขาย
จ้ะ
อ๋ออาตมามีขนมมาให้เห็นยายนั่นนะอ่ะ
จ้ะ จ้ะเด็กๆไปโรงเรียน
จ้ะ อ่ะแบมือแบมือแบมือจ้ะจ้ะ
คุณค่ะ
จ้ะจ้ะไปก่อนนะยายนะ
ให้รวยๆนะคะ
จ้ะ คุณลุง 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 นี่ไง นอนหลับ ลุงนอนหลับสบายเอาเอาของมาแจก นอนหลับเหรอพักเหรอ ทำอะไรอ่ะ
ครับอยู่ตลาด
อ๋อขับรถส่งของเหรออ๋อครับ
แม่ค้า
อ๋อนะครับครับไป จอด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  จอดจอดจอด วันหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย อ๋อหลับ หลับหลับจอดจอดจอด คุณลุง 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 นอนนอนนอน อ่ะโยมเอาขนมมาแจก วิ่งวินอันเหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราก็เอามาแจกตามหมู่บ้านนะเดี๋ยวแวะตาม บ้านไหนก็ได้แจก ไม่เป็นไรเรียกได้เรียกได้ เรียกได้ โยมมานี่หน่อย อ่ะเน้นเปิดอ่ะ จ้ะจ้ะ เดี๋ยวรับของหน่อย อ่ารับรับไว้ กระจกมันสูงไปเนี่ยเอาให้ลงต่ำๆกว่านั้น
เอาให้ลงสุดเลย
เร็วๆเขาจอดเร็วเข้าดิสองคนสองคน เปิดเปิดเปิด ถอยถอยถอย อ่าโยมรับอาหารด้วยสองคนเลยสองคนเลย อ่าสองชุดสองชุด อ่าโยมเอาอาหารมาแจกรับอาหารรับอาหาร อ่า
ตั้งได้มาเลย อ่ะรับแล้วพี่รับเลย
รับเลยรับเลยรับเลย อ่าเดี๋ยวแวะตรงนี้หน่อย ไปไหนเดินหน้าไปหน่อย เดินหน้าไปไหนอ้าวเปิดก็จะ เรียกนะเรียกเขาดิ
จำรวย
มารับอาหารหน่อยจะเอาอาหารมาแจก มาแจกไปเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้เนี่ย
อย่างนี้ นี่
จ้ะ นุ่นด้วยนุ่นด้วยกี่คนมาไล่หมดเลย
นี่ว่า เอาลงมาให้
มาเร็ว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  รับได้เอาไปกินได้ของ ของแห้งมีนมมีนมมีขนมมีน้ำ อ่า
ไอ้พ่อจะได้เรียกคนมา
ได้อีกกี่คนสี่คนน่ะ สี่ห้าคนได้
เอาเดี๋ยวเรียกให้
เออได้หมด เอามายืนยิ้ม
อ่ามามา อ่านอนอ่ารับรับรับไป อ่าอ่าไป อ่าโยมมานี่หน่อยมานี่สองคนมานี่หน่อยสองคนเลย
ข้างหลัง
อ่าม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 ีของมาแจกนู่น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 รับรับนู่นเลยรับนู่นเลยรับเลยรับเลยโยมรับเลย อ่าอ้าวนี่ยาย <laughs> อ่า
แล้วนู่นเลย
เดี๋ยวมาอีกมานู่นอีกนู่นนู่นอีกคนหนึ่ง มามา อ๋อ